รองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานการประชุมเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกานายดิษฐรวัชโรไทยรองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานการประชุมเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปยังทุ่งมะขามหย่องตำบลบ้านใหม่อำเภอพระนครศรีอยุธยาเพื่อส่งติดตามโครงการพระราชดำริที่พระราชทานแก่ประชาชนในพื้นที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยรองเลขาธิการพระราชวังได้กล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์จะเสด็จพระราชดำเนินไปยังทุ่งมะขามหย่องในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โดยจะเสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงพยาบาลศิริราชในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระองค์จะทรงถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์พระสุริโยไทย จากนั้นจะทอดพระเนตรการแสดงชุดต่างๆประกอบด้วยริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรติชุดรำกิ่งไม้เงินทองและรำโคมการขับเพลงเรือการแสดงม่านน้ำเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจส่งเกี่ยวข้าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ประวัติพระสุริโยไทยสายน้ำแห่งการเกิดอุทกภัยและระบำสายน้ำแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ทั้งนี้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีพิธีบวงสรวงพระราชานุสาวรีย์พระสุริโยไทยและการซ้อมริ้วขบวนการขับเพลงเรือการแสดงม่านน้ำ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะมีการซ้อมใหญ่เหมือนวันแสดงจริงอีกครั้ง โดยในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะแจกสูจิบัตรที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเกี่ยวข้าวในแปลงนาบริเวณหน้าพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยและทรงเปิดคันบังคับน้ำจากอ่างเก็บน้ำทุ่งมะขามหย่องไปยังพื้นที่การเกษตรจำนวน หนึ่งหมื่น ชุดแก่ผู้ที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ช่วงนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเฉลิมพระเกียรติและด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ท่านทั้งหลายจะอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน ประชาชนไทยผลประโยชน์ใหญ่นี้ก็คือความอยู่เย็นเป็นสุขของทุกคน รวมทั้งตัวเราตัวท่าน ฉะนั้นขอให้พิจารณาถึงความสามัคคี พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ